มาครับ โอ้โห น้ำเงินชุดนี้มาครับ โอ้โห ได้น้ำเงินคูณเจ็ดไปนะครับเมื่อกี้นะครับ ได้สิบป่ะ โอ้โห นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่า กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มาเกมยอดนิยมของค่าย พี จี นะครับ เกมสาวถ้ำนะครับ มารับชมกันนะครับ วันนี้หมุนโค้ดมาได้ สามสิบ นะครับ มาลุ้นนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้นะ เริ่มที่ไม้ละสามบาทก่อนแล้วกันครับไป ลุ้นๆครับลุ้นๆครับอุ้ยมาแล้วครับชุดแรกครับ สวยครับ มาแบบนี้ครับ มาแบบนี้เราก็มีทุนเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกครับเข้ามาครับ สวยครับ นี่ โอ้โห มาดีครับ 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 สามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครับ เข้ามาอีกแล้วครับ ไปที่ไม้ละร้อยครับ สวยครับ นี่ มาครับ โอ้โห น้ำเงินชุดนี้มาครับ โอ้โห ได้น้ำเงินคูณเจ็ดไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ ได้สิบป่ะ โอ้โห วันนี้นะครับ ดวงดีอีกแล้วนะครับ ได้น้ำเงินนะครับ คูณเจ็ดมานะครับ แตกมาเท่าไหร่ครับ มาดูกันครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ วันนี้ดวงดีด้วยนะครับ เลยเป็นคลิปเร็วๆนะครับ ก็ขอถอนกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจให้กับเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับ เฮียมีรางวัลให้นะครับ แล้วก็ขอฝากนะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมันๆจากเฮียเมานะครับ วันนี้นะครับเฮียเมาก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ